ชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า วันนี้เอสเธอร์บทที่3นะครับหัวข้อก็คือแรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจนะครับ แรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจนะครับพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทางนะครับ เราจะมาอ่านหนังสือเอสเธอร์นะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นหนึ่งในสองเล่มนะที่ใช้ชื่อ ว่าเป็นชื่อของสุภาพสตรีนะครับเป็นชื่อหนังสือ แล้วก็ ผู้เขียนก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้เขียนนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ได้ปรากฏนะเอสเธอร์ไม่ได้เป็นผู้เขียน แต่มีบางคนเนี่ยเขียนถึงผู้หญิงที่ชื่อว่าเอสเธอร์ซึ่งเป็นผู้หญิงชาวยิวที่ เกิดใน บาบิโลนในขณะที่พ่อแม่ของเขาถูกนำไปเป็นเชลย แล้วก็เติบโตขึ้น ที่นั่น แล้วก็พ่อแม่ก็ได้เสียชีวิตไป อยู่กับผู้เป็น ลูกพี่ลูกน้องนะครับ ซึ่ง มีอายุมากกว่าก็ลูกพี่ลูกน้องคนนี้เอามาดูแล เป็นเหมือนลูกของตัวเองนะครับ เราจะมาอ่านกันนะครับในบทที่3นะพระธรรมเอสเธอร์จะพูดถึงเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในหัวข้อตรงนี้เขาก็บอกว่าฮามาน นะคิดทำลายพวกยิวนะครับ เราจะอ่านด้วยกันเลยนะครับข้อที่1นะครับภายหลังเหตุการณ์เหล่านี้กษัตริย์อาหสุเอรัสให้ฮามาน บุตร ฮัมเมดาธา คนอากักเป็นใหญ่ ทรงยกเขาขึ้นและทรงให้นั่งในตำแหน่งสูงกว่าเจ้านายทั้งปวงที่อยู่กับเขา มหาดเล็กทุกคนซึ่งอยู่ที่ประตูวังก็กราบลง แสดงความเคารพต่อฮามาน เพราะกษัตริย์ทรงบัญชา ให้แสดงความเคารพต่อเขาเช่นนั้น แต่โมเดไคไม่ได้กราบหรือแสดงความเคารพ นะ ในช่วงเวลานั้น กษัตริย์อาหสุเอรัสก็ยกฮามาน ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งของอัครเสนาบดี ก็คือเป็น ขุนนางที่มีตำแหน่งสูงกว่าขุนนาง ทุกๆคนนะครับก็เป็นรองกษัตริย์เลยนะครับ นะ แล้วก็ ฮามานเนี่ยเป็นคนอากักนะพี่น้องคงจะจำได้ว่าอากักก็คือ เป็นคน อากักก็คือชื่อของกษัตริย์ ฮามานก็คงจะเป็นลูกหลานของกษัตริย์อากักเนี่ยนะครับนะ กษัตริย์อากักเป็นใครนะพี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราจะรู้ว่ากษัตริย์อากักก็คือชาวอามาเลกนะ ชาวอามาเลกก็คือศัตรูของคนยิว เป็นศัตรูกลุ่มแรกที่ ต่อสู้ขัดขวางการอพยพของคนยิวที่อพยพจากอียิปต์มาที่แผ่นดินคานาอัน อามาเลกก็คือ ศัตรูกลุ่มแรกเป็นศัตรูดึกดำบรรพ์ของชาวยิวเลยนะครับคนนี้เนี่ยฮะถูกแต่งตั้งขึ้นให้เป็นอัครเสนาบดีเป็นขุนนางที่มีตำแหน่งสูงที่สุดนะครับ ในบรรดาขุนนางทั้งหลาย แล้วก็ เมื่อถูกแต่งตั้ง กษัตริย์ก็บอกกับทุกคนบอกกับมหาดเล็กว่าให้ ทำความเคารพ ฮามานคนนี้นะครับนะเวลาเข้าเวลาออก ทุกคนก็ทำตามนะแต่ว่ามีโมเดไคก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของเอสเธอร์นะครับ ขออภัยครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องของเอสเธอร์ที่ดูแลเอสเธอร์แล้วก็เป็นที่ปรึกษา ของเอสเธอร์นะครับนะ ยกเว้นคนนี้แหละนะครับที่ไม่ ทำความเคารพไม่ได้ ทำอย่างที่กษัตริย์ สั่งไว้นะฮะ โมเดไคเคารพ นับถือกษัตริย์นะให้เกียรติกษัตริย์แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติฮามานคนนี้ ขออภัย ใช่ ไม่ได้ให้เกียรติฮามานคนนี้นะครับนะ ที่ไม่ได้ให้เกียรติก็เป็นเพราะว่าฮามานคือคนอามาเลกที่เป็นศัตรูกับคนยิว เรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่3พวกมหาดเล็กซึ่งอยู่ที่ประตู พระราชวังจึงพูดกับโมเดไคว่าทำไมท่านละเมิดพระบัญชาของกษัตริย์นะมหาดเล็กทุกคนก็ โอ้ต่างมีคำถามนะและวันแล้ววันเล่าทำไมไม่ทำตามคำสั่งของกษัตริย์นะครับ โมเดไคซึ่งเป็นคนยิวแล้วก็คงจะเป็นข้าราชการเป็นผู้ที่สามารถที่จะเข้าออกวังได้นะ เขาก็อยู่ในสายตาของพวก เพื่อนหรือพวกมหาดเล็กนะครับ ข้อที่4ต่อมาเมื่อเขาทั้งหลายพูดกับท่านวันแล้ววันเล่า และท่านไม่ฟังพวกเขาจึงไปเรียกฮามานเพื่อดูว่าถ้อยคำของโมเดไคจะชนะหรือไม่เพราะท่านบอกพวกเขาว่าท่านเป็นยิว วันแล้ววันเล่าแต่ทุกคนก็คือกราบนมัสการคือกราบเหมือนกับว่าฮามานเป็นพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าโมเดคัยไม่ทำตามแล้วทีนี้คนเหล่านั้นก็ไป บอกฮามานเลย ว่าคนนี้ไม่ได้ทำตามนะเขาไม่ได้ให้ความเคารพ ตามที่กษัตริย์สั่ง นะ แล้วก็ ที่ไปบอกอย่างนั้นก็เพื่อจะรู้ว่าการเป็นยิวของ โมเดคัยเนี่ยจะช่วยเขาได้หรือเปล่านะครับข้อที่5นะครับเมื่อฮามานเห็นว่าโมเดคัยไม่กราบลงหรือแสดงความเคารพฮามานก็เดือดดาล แต่เห็นว่าเป็นการเสียเกียรติที่จะจับกลุ่มโมเดคัยคนเดียว เพราะพวกเขาแจ้งให้ทราบเรื่องชนชาติของโมเดคัย ฮามานจึงหาทางทำลายคนยิวทั้งหมด คือชนชาติของโมเดคัยทั่วราชอาณาจักรของอาหาสเวรัส แต่เมื่อโมเดคัยรู้ก็เลยโอ้โห ไม่พอใจโกรธเดือดดาลขึ้นมานะครับนี่จะเอา โมเดคัยคนเดียวก็เสียเกียรตินะเอามันทั้งหมดเลยทั้งยิวนะทั่วราชอาณาจักรเลยจัดการเลยเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาเองก็มีสิทธิอำนาจมีตำแหน่ง แล้วก็ เขาก็ใช้สิทธิอำนาจตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือหัวข้อคือแรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจเราจะมาดูว่า ฮามานเนี่ยใช้สิทธิอำนาจอย่างไรนะครับ ข้อที่7นะครับในเดือนแรกซึ่งเป็นเดือนนิสาน ปีที่12แห่งรัชกาลของกษัตริย์อาหาสเวรัสเขาพากันทอดสลัก ต่อหน้าฮามานเพื่อหาวันหาเดือน เขา ได้เดือนที่12คือเดือน อาดา แล้วฮามานทูลกษัตริย์อาหาสเวรัสว่ามีชนชาติหนึ่งกระจายและแยกกันอยู่ท่ามกลางชนชาติต่างๆในทุกมณฑลแห่งราชอาณาจักรของพระองค์กฎหมายของพวกเขาต่างกับ กฎหมายของชนชาติอื่นทั้งสิ้นและพวกเขาไม่รักษากฎหมายของกษัตริย์การที่กษัตริย์ ทรงปล่อยพวกเขาไว้เช่นนี้ก็ไม่เป็นประโยชน์แก่พระองค์ เขาทอดสลักก็คือเขา เป็นภาษาก็คือเปอร์หรืออีกคำหนึ่งที่ใช้ก็คือปูริมก็คือการจับสลักว่าจะจัดการหรือจะเริ่มต้นจะทำเรื่องนี้จะนำเรื่องนี้ วันไหนเดือนไหนนะครับ พระเจ้าทรงเป็นผู้รู้ว่า คนของพระองค์ประชากรของพระองค์กำลังถูกคุกคามกำลังถูก จ้องที่จะทำร้ายนะครับพระองค์ทรงแทรกแซง เมื่อการใช้สิทธิอำนาจอย่างไม่ถูกต้องพระองค์จะแทรกแซงสิทธิอำนาจนั้นเสมอ การจับสลากแทนที่จะจับสลากแล้วก็ได้วันเดือนที่ใกล้ๆไม่เลยนะฮะมันเลยไปอีกตั้ง12เดือนไปเป็นปีหนึ่งนะครับก่อนที่ว่าจะเอาเรื่องนี้นะอย่างไรเนี่ยนะพวกเขาก็ต้องรออีกปีหนึ่งเพื่อที่จะ นำเสนอกษัตริย์ว่าจะจัดการกับคนพวกยิว นะครับพี่น้องเราเห็นว่าพระเจ้าทรงแทรกแซงให้ โมเดไคแล้วก็เอสเธอร์เนี่ย มีระยะเวลาในการเตรียมตัวในการที่จะ พร้อมเนี่ยพอสมควรนะครับพระเจ้าทรงแทรกแซงเสมอในกิจการงานที่ไม่ได้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตอย่างที่ไม่เป็นตามที่พระเจ้าประสงค์พระองค์ก็จะให้เกิดสถานการณ์เหตุเกิดเรื่องต่างๆเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในทางของพระองค์เห็นไหมครับ เอาเรามาอ่านกันต่อนะครับ นะ เมื่อถึงเวลาเนี่ย ฮามานก็ไปบอกกับ กษัตริย์ว่ามีชนชาติหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพวกเราเนี่ยกระจายกันทั่วราชอาณาจักรเลยนะกฎหมายของพวกเขาก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับกฎหมายของพวกเราถ้าปล่อยอย่างนี้นะไม่ดีแน่นะครับ ข้อที่ 9นะครับ ถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์ ขอทรงออก กฤษฎีกา ให้ทำลายล้างพวกเขาเสีย และข้าพระบาทจะถวายเงิน 10,000 ตะลันใส่มือผู้ดูแลพระราชกิจเพื่อจะเก็บเข้าพระคลังหลวง โอ้ พี่น้องครับนี่วางแผนไว้แบบโอ้โหสลับซับซ้อนหลายขั้นหลายตอนเยอะมากนะครับ เขาคงมองว่าท่ามกลาง คนยิวทั้งหลายที่อยู่กระจัดกระจายทั่วราชอาณาจักรในเวลานั้นเนี่ยก็เขาก็มีฐานะนะคนยิวทั้งหลายก็ มี ทรัพย์สินเงินทองนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่า จัดการทำลาย คนยิวทั้งหลาย ทรัพย์สินเงินทองของพวกเขาก็จะ มาอยู่ในการครอบครองแล้วก็ฮามานก็บอกว่าจะถวายเงิน 10,000 ตะลันก็คงเป็นเงินที่ไปปล้นเขามานี่แหละนะครับเอาเข้าคลัง เนี่ยเขามองไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับออกกฎหมายจัดการพวกเขาเสียแล้วก็เนี่ยในเงินในทองมาก็เอาเข้าคลังหลวงเลย 10,000 ตะลันผมเชื่อว่า เป็นเงินที่มหาศาล นะครับ เป็นเงินที่เยอะมากนะครับข้อที่10นะครับกษัตริย์จึงทรงถอดแหวนตราจากพระหัตถ์ ประทานแก่ฮามานบุตร ฮัมเมดาธา คนอากักศัตรูของพวกยิว พอกษัตริย์รู้ ฮามานรายงานแบบนี้แล้วก็รู้ทีนี้ มอบสิทธิอำนาจก็คือแหวนตรา ในสมัยก่อนเนี่ย คนที่จะลงลายมือลงลายชื่อเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เหมือนปัจจุบันนะลายเซ็น นะเซ็นเช็คเซ็น เซ็นอำนาจเซ็นหนังสือเซ็นอะไรแบบนี้นะครับเซ็นกฎหมายเขาใช้ลายเซ็นนะทีนี้เขาใช้ตราเนาะ คือตราแหวนตราของกษัตริย์ถ้าประทับ ลงไปที่กฎหมายกฎหมายก็ หมายความว่าเป็นกฎหมายที่กษัตริย์เป็นผู้ ตรากฎหมายนั้นขึ้นเลยนะครับ มอบสิทธิอำนาจนี้ให้กับ ฮามาน คนอากักศัตรูของคนยิว ข้อที่11และตรัสกับฮามานว่าเรามอบเงินนั้นเป็น และประชาชนนั้นแก่ท่านเพื่อจะทำกับพวกเขาตามที่ท่านเห็นดี มอบสิทธิอำนาจมอบแล้วก็สั่ง เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วทรงเรียกราชอาลักษ์ เข้ามาในวันที่13เดือนที่1ให้เขียนกฤษฎีกาตามที่ฮามานบัญชาไว้ทุกประการ ส่งไปถึงสมุหเทศาภิบาลของกษัตริย์และถึงข้าหลวงประจำทุกมณฑล และถึงเจ้านายทุกของชนทุกชาติทุกมณฑลเป็นตัวอักษรของ ชนทุกชาติตามภาษาของเขาเขียนในพระนามของกษัตริย์อาหสุเอรัสและประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์ เรียกราชเลขาเรียกอารักษ์มาเขียนหนังสือทำจดหมายเป็นกฎหมายขึ้นมาแล้วเป็นกฎหมายหลายภาษาส่งออกไปทั่วราชอาณาจักรทั่ว มณฑลทุกที่ นะตามภาษาของพวกเขาเลย ข้อที่13ให้ผู้ถือสารนำจดหมายเหล่านี้ไปยังทุกมณฑลของกษัตริย์สั่งให้ทำลายสังหารและกวาดล้างคนยิวทั้งสิ้น ทั้งหนุ่มและแก่ทั้งเด็กและผู้หญิงในวันเดียวกัน คือวันที่13เดือน12คือเดือนอาดา และให้ริบเอาข้าวของ ของพวกเขาด้วย ให้ทำลายขออภัยให้ทำสำเนาเอกสารนั้นและออกเป็นกฤษฎีกาในทุกมณฑลนำไปเป่าร้องให้ชนทุกชาติเตรียมพร้อมเพื่อวันนั้น ผู้ถือสารก็รีบไปตามรับสั่งของกษัตริย์ส่วนกฤษฎีกานั้นก็ออกใช้ในพระราชวังสุสากษัตริย์ก็ประทับและทรงดื่มกับฮามานขณะที่เมืองสุสาสับสนวุ่นวาย น้องครับก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้น พวกเขาก็อยู่กันอย่างปกติสุขแต่อยู่ๆก็มีกฎหมายนี้ขึ้นก็ผู้คนสับสนวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็กษัตริย์อาหสุเอรัสก็ไม่รู้ด้วยว่า กำลังจะจัดการกับ พระราชนีของตัวเอง เพราะว่าเอสเธอร์เป็นคนยิว แล้วก็ เชื้อชาติ นะเผ่าพันธุ์ ชนชาติของเอสเธอร์ก็จะถูกจัดการถูกทำลายกษัตริย์ไม่รู้เลยนะครับฮามานวางแผน ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผู้ที่ รู้และผู้ที่แทรกแซงคือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงแทรกแซงเหนือวันเวลาที่ฮามานจะจัดการกับคนยิวการออกกฎหมายการที่จะประกาศแล้วก็ออกไปใช้ ทั่วประเทศพระเจ้าทรงแทรกแซงและพระเจ้ารู้ว่า ฮามานกำลังจะทำสิ่งใด พี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าเมื่อคนคนหนึ่งมีสิทธิอำนาจ มันจะมีแรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจนั้น อยู่เสมอนะครับ บางที มีสิทธิอำนาจแต่ไม่รู้ว่ามีสิทธิอำนาจก็มีนะครับพอมีสิทธิอำนาจใช้สิทธิอำนาจเกินกว่าที่ควรจะใช้ก็มี ใช้สิทธิอำนาจไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมแต่เพื่อประโยชน์ของตัวเองก็มี นะครับนี่คือสิ่งที่เราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วเราก็พบว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่พระเจ้ากำลังบอกอะไรกับพวกเรานะครับมันไม่ได้เป็นเรื่องที่บันทึกประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลว่าครั้งหนึ่งพวกเขา เป็นเชลยอยู่ในบาบิโลนแล้วก็ในช่วงเวลาที่จะ ทยอย นะให้กลับมายังชนชาติยังประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เปอร์เซียเรืองอำนาจเป็นมหาอำนาจในเวลานั้นเนี่ยนะครับนะก็เกิดเรื่องเรื่องหนึ่งถูกบันทึกไว้ คือพระราชินีเอสเธอร์ แล้วก็ชนชาติของพวกเขากำลังถูกคุกคาม มันไม่เป็นเพียงแค่เรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับแต่พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราว่าพระองค์ทรงให้ กุญแจ หลักคิด หลักในการดำเนินชีวิตเนี่ยซ่อนอยู่ในหนังสือที่เราอ่านในทุกๆวัน วันนี้ แรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจ ซึ่งเราเอาการใช้สิทธิอำนาจของฮามานซึ่งเป็นอัครเสนาบดี นะครับใช้สิทธิอำนาจ ไม่ใช่เพื่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ของกษัตริย์แต่เพื่อ ตัวเอง เพื่อชื่อเสียงกิตติยศของตัวเอง พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกแล้วก็ให้พวกเราว่าเอ๊ะเราใช้สิทธิอำนาจที่ พระเจ้าให้กับเราเนี่ยอย่างถูกต้องไหมนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับว่าแรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจของคุณเป็นอย่างไร แรงจูงใจในการใช้สิทธิ์ของตัวเองเป็นอย่างไร นะพี่น้องเป็นอะไรที่บางครั้งเราก็เอ๊ะฉันมีสิทธิอำนาจด้วยเหรอฉันมีบทบาทตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญถึงจะต้อง ให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยเหรือนะครับ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องพวกเราทุกคน พระเจ้าประทานสิทธิอำนาจ เราเป็นลูกเรามีสิทธิ์เป็นลูกของพระเจ้า เราใช้สิทธิ์กันเป็นลูกของพระเจ้าด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องหรือเปล่า เราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรง บอกว่า จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาตินะพระองค์ตรัสว่าสิทธิอำนาจทั้งสิ้นในแผ่นดินสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีอยู่กับพระองค์แล้วและพระองค์ให้เราออกไปประกาศ ข่าวประเสริฐของพระองค์ ให้ทุกคนมาเป็นสาวกของพระเยซู แล้วพระเยซูคริสต์ตรัสว่าพระองค์จะสถิตอยู่ด้วยกับเรานั่นแสดงว่า พระองค์ซึ่งเต็มล้นด้วยสิทธิอำนาจทั้งสวรรค์และโลกเนี่ยอยู่กับเรา เราได้สิทธิอำนาจของเราใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐอย่างไรบ้าง พระเยซูคริสต์มี อำนาจเหนือภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วเหนือซาตาน เหนือเทพผู้ครองศักดิเทพทั้งหลาย เราใช้สิทธิอำนาจของพระเยซูเพื่อที่จะ จัดการกับศัตรู ของพวกเราอย่างไรนี่คือสิ่งที่เป็นคำถามนะ เรามีแรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจ อย่างไรบ้างเรารู้หรือเปล่าว่าเรามีสิทธิอำนาจที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เรารู้หรือเปล่าว่าเรา เป็น ประชากรที่เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ เราได้ใช้สิ่งเหล่านั้นไหม นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะปลดปล่อยเรามีสิทธิ์ที่จะ ใช้กุญแจ ในการเปิดประตูแห่งข่าวประเสริฐประตูความรอดประตูชีวิตใหม่เราได้ใช้กุญแจหรือสิทธิอำนาจนั้นแค่ไหน เราสามารถที่จะใช้สิทธิอำนาจในการปลดปล่อยผู้คนที่ถูกพันธนาการถูกผูกมัดด้วยอำนาจของความมืด ความบาป อำนาจของ อบายมุขยาเสพติดกันเรามีสิทธิอำนาจในการปลดปล่อยผู้คนเราได้ใช้สิทธิอำนาจ ด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องไหม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรานะครับพี่น้องแรงจูงใจในการใช้สิทธิอำนาจของเราที่ผ่านมาเป็นอย่างไร หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามีสิทธิอำนาจบางทีเราก็มีสิทธิอำนาจอย่างหนึ่งแต่ว่าเราใช้สิทธิอำนาจอีกอย่างหนึ่ง นะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำนู่นทำนี่แต่เราก็ไปทำ เหมือนเราก็เป็นพระเจ้าเราเป็นคนที่มีอำนาจบทบาทพี่น้องเราใช้สิทธิ์ที่พระเจ้าให้กับเราในการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรไหมเราใช้ สิทธิในการใช้ของประทานความสามารถของเราเพื่องานของพระองค์ในคริสตจักรหรือในพันธกิจของพระเจ้า เราใช้สิ่งเหล่านั้นด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องไหม นะครับนี่คือคำถามมี หลายมุมมองหรือรายละเอียดที่ลึกลงไปเยอะมากนะครับพี่น้องลองประเมินแล้วก็คิดใคร่ครวญว่าแล้วเราใช้สิทธิอำนาจการเป็นลูกของพระเยซูเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยอย่างถูกต้องหรือยัง หรือสิทธิอำนาจทั่วๆไปที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่เราเป็นหัวหน้างานเราเป็นเจ้าของกิจการ เราเป็นผู้นำ เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราเป็นศิษยาภิบาลเราเป็นประธานองค์กรคณะเราใช้สิทธิอำนาจเหล่านั้นอย่างถูกต้องอย่างที่ควรจะเป็นด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง อย่างไรบ้างนะครับก็เป็นคำถามแต่ละคนก็ลองประเมินดูนะครับ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไม่รู้พี่น้องในเวลานี้พระเจ้ากำลังบอกเราว่า พระเจ้ากำลังถามแล้วก็ให้เราเห็นว่า เราใช้แรงจูงใจอย่างถูกต้องไหมนะครับ และจะใช้สิทธิอำนาจด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องได้อย่างไรโอ้พี่น้องครับผมเชื่อว่าเราต้องการที่จะใช้สิทธิอำนาจใช้ตำแหน่งหน้าที่ใช้ สิทธิที่มีเนี่ยนะครับอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับนะสิทธิทางกฎหมายสิทธิในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ การเป็นประชากรพลเมืองของประเทศนะสิทธิในด้านต่างๆนะครับผมก็พูดไม่หมดนะครับ เราจะใช้สิทธิอำนาจเหล่านี้ด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องได้อย่างไรนี่คือสำคัญที่สุดนะครับที่เราจะไม่เสียสิทธิ์ที่เราจะไม่ใช้สิทธิ์ผิดเพี้ยนไป นะครับสิ่งที่ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราก็คือว่า ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพระเยซูคริสต์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราเราจะใช้สิทธิอำนาจเหล่านั้นเนี่ยนะครับตำแหน่งหน้าที่ ของเราเนี่ยได้อย่างถูกต้องนะเราจะไม่ ใช้สิทธิอำนาจเหมือนกับฮามานที่ใช้สิทธิอำนาจเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเอง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราพระองค์จะนำเราใช้สิทธิอำนาจที่เรามีเนี่ยนะอย่างถูกต้อง เราจะไม่ เพิกเฉยต่อสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราในการประกาศในการนำข่าวประเสริฐ ในการที่จะปลดปล่อยในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมี สิทธิและเสรีภาพ เราจะไม่เพิกเฉยต่อ สิทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงให้กับเราเอเมนไหมครับฉะนั้นเราต้องพึ่งพระเยซูคริสต์เราต้องอ่านพระคำของพระองค์และเพื่อที่จะรู้ว่าเรามีสิทธิอำนาจอะไรบ้างนะครับ เรายังกลัวภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วอยู่ไหม ทั้งที่เรามีพระเยซูคริสต์อยู่กับเราแล้วก็สิทธิอำนาจก็อยู่กับเราเราสามารถจะใช้สิทธิอำนาจเหล่านั้นไล่ ภูตผีปีศาจวิญญาณชั่ว ออกไปได้เลยนะครับนะผู้เชื่อทุกคนนะไม่ว่าท่านจะเป็นอาจารย์หรือเป็น ผู้เชื่อ นะพระเยซูคริสต์อยู่กับเราทุกคนเรามีสิทธิอำนาจนั้นเต็มนะครับใช้ได้เลยนะครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้ใช้แรง จูงใจที่ให้ใช้สิทธิอำนาจด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้อง ได้อย่างไร พี่น้องครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเนาะ เพราะคนที่ใช้ลงใจใจผิดๆใช้สิทธิอำนาจผิดๆหรือบางคนยังไม่รู้จัก ว่าตัวเองมีสิทธิอำนาจมันก็เยอะนะครับ นะมีสิทธิ์แต่ใช้สิทธิ์ไม่ถูกต้องก็มีมากนะครับเราจะให้เขามาใช้สิทธิอำนาจโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิอำนาจในการเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็ สิทธิอำนาจเหนือภูตผีปีศาจวิญญาณชั่ว เหนือพันเหนืออบายมุขเหนืออำนาจบาปทั้งหลายเนี่ยผู้คนไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยเยอะมากนะครับเราจะให้เขาใช้สิทธิอำนาจด้วยแรงจูงใจที่ถูกต้องได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เรารู้ในเวลานี้คือเรา เป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็มีสิทธิอำนาจเต็มที่มาจากพระเยซูคริสต์ และเราจะใช้สิทธิอำนาจของพระองค์อย่างเต็มที่เมื่อเราใช้สิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเรามี สันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมยินดีในการใช้ชีวิตพี่น้องคนรอบข้างเขาจะเห็นเมื่อวันหนึ่งเขาเปิดใจเราก็บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงนำเรา ในทุกเรื่องในเรื่องของแรงจูงใจในเรื่องของสิทธิอำนาจ เมื่อเขาเปิดใจพระองค์ก็จะเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วก็ครอบครองแล้วก็นำเขาในการใช้สิทธิอำนาจอย่างถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเยซูคริสต์ร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดสิ่งที่เป็นคำสอนของพระองค์และอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงเปิดเผยแล้วก็บอกกับพวกเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะใช้สิทธิอำนาจด้วยแรงจูงใจที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปัน ด้วยการแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป